สำหรับใครไม่รู้ กูตายเดียนหลายรอบมากครับผมและกูเสียของทั้งหมดไปหลายรอบมากๆครับผมเพราะฉะนั้นนะผมทางออกที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ต้องเอาเฮียอะไรไปนั่นแหละควาย Remote Gateway ออกมาละ โอเค แล้วก็แคปพิกัดไว้ครับผม เพราะว่าถ้าเกิดกูไม่แคป กูก็จะหลงทางแล้วกลับมาที่นี่อีกไม่ได้นะครับผม นั่นแหละครับสิ่งที่มึงต้องจำไว้แล้วก็กูขอดูด้วยภาพกูชัดหรือเปล่า โอเคครับ ชัดเป๊ะๆนะครับผม แล้วก็ได้ว่า let's go ผม Oh my god Oh my fucking gosh Oh my fucking gosh Oh my fucking gosh โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับแป๊บนึง ขออนุญาตก่อน ต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ไปมองแม่งตอนไหนวะเฮีย กูต้องเดินไปใหม่หมดเลย ผมเกลียด Enderman ผมสาบานผมเกลียด Enderman จริง ก็ใส่ของให้พร้อมครับปั๊บปั๊บ เรื่องสงสัยนะ เดี๋ยวรองเท้ากูกลายเป็นเกาะอกได้ไงวะ อยู่ตรงนี้นี่วะ ผมขี้เกียจเดินอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะ F5 อย่างดีๆไป เรียบร้อยแล้วกู Let's go สรุปชุดเคี้ยนี่ไม่ช่วยอะไรแล้วจริงกูใส่ตัวเปล่ามายังได้เลยอะ โอเคผมถ่ายพิกัดไว้ละ Firework อยู่ใช่ไหมโอเค เนี่ยมันก็ใช้เวลาเดินค่อนข้างไกลนะเอาจริง คือผมกล้าพูดเลยมันอย่างน้อย ผมเดินไปอ่ะ ใช่ไหม เท่าไหร่วะโคตรไกลนี่หว่าไอ้เหี้ย นั่นคือผมมี map ดูด้วยนะ นั่นคือมันมี map ให้ดูด้วยเป็นเรือเบรกครับผมแล้วผมก็ดู map แล้วนี่ถ้าเดินเปล่านี่กูก็ไม่รู้จะต้องเดินชาติไหนครับผม ฮ่ากูไม่อยากจะพูดครับแต่ว่า กูว่าน่าจะเดินสนุกไอ้เหี้ย อยากจะบินอยากจะโบยบินครับผม Oh my god you see it too? นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม โอเคกูไม่รู้เหมือนกันกูกำลังหามุมดีๆอยู่ แล้วก็แบบคิดในใจครับผม แป๊บหนึ่ง โอเคเยี่ยมมากครับผม กูกลัวมึงอย่าทำกูแบบนี้นะ ก่อนตายผมขอกด F3 ดูก่อนนะผมเวลากูจะได้ record ทีหลังได้ว่ากู มาถึงที่นี่ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ตอนไหนครับผม บล็อกกูพอไหมเนี่ย โอเคน่าจะพอแหละ ไม่พอหัวร้อนแต่ว่า โอเคโอเคตึบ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  3 4 5 6 7 8 9 10เอาจริงใครไม่รู้นะผมที่ผม จะพูดอย่างคือ จริงๆอ่ะ Enderman ไม่ได้สนใจเรื่องมองตาคุณนะครับ สำหรับใครไม่รู้ เคยไม่สนใจจริงเว้ย หลักฐานก็คือ ต่อให้คุณไม่มองตามัน แต่คุณมองหลังมันมันก็นับว่ามันมองว่าคุณมองตามันนะ คือมันนับที่มึงมองที่ตรง entity หัวมันอะ นึกออกไหม ก็ถามว่าถ้าผมอยากจะพูดก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่จะพูดเฉยๆ โอเค เยี่ยมครับแป๊บนึง โอเคนี้ก่อน โอเคเยี่ยมมาก ไม่ดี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 ละไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีละผมต้องตกมาตรงนี้ครับผมต้องตกมาตรงนี้ ต้องตกมาตรงนี้ผมต้องตกมาตรงนี้ผมต้องตกมาตรงนี้ โอเคผมต้องฆ่ามันนะครับ เยี่ยยังไม่ตายเหรอ ครับ โอเคเยี่ยมมากผมต้องอยู่แถวในเรือก่อน โอเค โอเคเยี่ยมมาก โอเค กูท้อมากเลยเพื่อนนึง โอเคกูได้ชุดเกราะดีๆใส่แล้วเพื่อนนึงโอเคโอเคCurse of Salvation ไม่สนนะยังไง โอเค โอเคโอเค ซิลทัศโอ้โห กูมี double ซิลทัศแล้วตอนนี้ เยี่ยมมากครับ กูจะไม่รอช้าแล้วเดินกลับบ้านทันทีครับ ตามกูจะลงยังไงครับผมก็ แยกที่กูได้มาเนี่ยแหละ แต่ว่าผมจะ น่าจะไปเลยมั้งคิดว่านึง ขออนุญาตดูทิศทางก่อนนะครับว่าผมต้องไปทางไหน แป๊บนึงนะ ผมว่าผมจะใช้ปีกบินไปครับผมแต่ไม่แน่ใจต้องไปทางไหนบ้าง ผมต้องแป๊บนึงผมขอดูบล็อกก่อนขนาดนี้ ผมอยู่พันกว่าๆโอ้โหมาโคตรไกลสัตว์ ผมต้องไปทางนี้ผมให้มันเหลือ972แล้วก็ต้องไปด้านนี้ให้มันเป็นบวกครับผม ก็คือผมต้องไปประมาณ ต้องไป west แล้วก็ไป south west แล้วก็ south west ก่อนแล้วก็ค่อย south หรือ south ก่อนแล้วค่อย west หรือระหว่างกลางก็ได้ครับ ผมว่าเราไป west ดีกว่าเพราะว่า นั่นแหละครับประมาณนั้น ต้องกดดับเบิลโหลดอีกรอบนึงครับโอเค ไม่แน่ใจผมไม่ค่อยใช้พอเท่าไหร่ไม่รู้ โอเคแป๊บนึง บินครั้งแรกไอ้สัตว์เอ้ย บินครั้งแรกมันลำบากโว้ยเข้าใจไหม ฮะ มา กูต้องทำนะผมเพราะถ้าไม่เพราะผมไม่ทำกูก็ไม่ได้กลับบ้านไอ้สัตว์ โอเคต้องเดินมาทางนี้ ใช่ไหมวะ นี่มันรถใช่ไหมเออรถโอเคไป โอเคเยี่ยมมากครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมโดนน้ำเมจจากผู้ไอ้เหี้ย โอเคโอเคครับ โอเคแล้วก็ใส่ pressure plate แล้วผมให้เรียบร้อย แล้วก็กินอันนี้ครับ กด F3 คราวนี้ก็ ต่ออันนี้ขึ้นไปครับ1 2 3แล้วก็ไปเนโพเข้าไปก็ได้ครับ โอเคแล้วก็ โอเคเรามาที่เดิมครับโอเค เฮ้ย ขอกลับบ้านแบบดีๆแล้วกันตอนนี้ ไม่ไหวแล้วครับ ขอกลับบ้านแบบดีๆนะ อย่านะ อย่านะ อย่ามีใครทำร้ายฉันนะครับตอนนี้ โอเค โอ้ มันทั้งยังลงใจซะเหลือเกินนะผม ได้กลับบ้านละ โอเค ทีนี้เราก็โยนของทิ้งไปครับ ได้เวลาโยนของทิ้งไป ของที่ไม่จำเป็นนะผมชุดเกราะโง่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  อันนี้แล้วก็อะไรสักอย่างแบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ อู้แท็บดออะไรแบบนี้ครับ อ่าฮะ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง โอเค อืมฮึ ตึ๊ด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 อันนี้ได้โคตรดีนะจริง โอเคครับ อันนี้ออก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 มาเป็นชุดเกราะรองไปแล้วกัน โอเคแล้วก็มาเก็บของให้ครบผม อ่าฮะปั๊บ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  เรียบครบพร้อม เตรียมพร้อมบวก